เขาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยในห้างสรรพสินค้าขนาดเล็กแห่งหนึ่ง แล้วในคืนนี้เป็นคืนที่เขาจะได้เฝ้ากะดึกเป็นครั้งแรก แต่ในครั้งนี้มีกฎแปลกๆให้ปฏิบัติตาม เขาจะทำได้หรือไม่ เชิญรับฟังได้เลย ผมเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่ในห้างสรรพสินค้าขนาดเล็กแห่งหนึ่ง ถ้าบอกชื่อไปพวกคุณก็น่าจะรู้จัก เพราะห้างแห่งนี้มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ งานของผมส่วนใหญ่จะอยู่ในกะเช้าหรือไม่ก็กะเย็น แต่ผมไม่เคยทำงานในกะกลางคืนมาก่อน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกพอสมควร ดูเหมือนว่าพนักงานที่จะได้ทำงานในกะกลางคืน จะต้องเป็นพนักงานที่มีอายุงานไม่ต่ำกว่า2 ปี ซึ่งผมเป็นพนักงานใหม่ เพิ่งทำงานได้เพียง4 เดือน จึงไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่กะกลางคืน ในบางครั้งผมก็เกิดความสงสัย จึงถามพวกรปภ.รุ่นพี่ แต่คำตอบที่ได้มาก็ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน บ้างก็ว่าเจ้าของห้างกลัวยามใหม่จะเข้าไปขโมยของที่มีค่าในโกดัง บ้างก็ว่ากะนี้มันงานสบาย พวกยามรุ่นพี่ก็เลยขอเก็บไว้ทำเอง หรือบ้างก็ว่ากลัวรปภ.ใหม่จะถูกวิญญาณที่สิงอยู่ในห้างออกมาหลอกหลอน แต่พวกนั้นก็เป็นเพียงคำพูดที่ฟังดูติดตลก สรุปแล้วผมก็ยังไม่รู้ว่ากะกลางคืนมันมีอะไรอยู่กันแน่ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องรับงานเฝ้ากะกลางคืน ตอนนั้นดูเหมือนรปภ.รุ่นพี่ที่เฝ้าอยู่กะนี้ จะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างกระทันหัน ทำให้ไม่มีคนอยู่เฝ้าหลังเที่ยงคืน ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความเคร่งเครียดให้ผู้จัดการของผมเป็นอย่างมาก ทันทีที่รู้ข่าว ผมก็เห็นผู้จัดการเดินวนไปเวียนมา สีหน้าบ่งบอกถึงความตื่นตระหนก ถึงขั้นโทรไปเช็คกับพี่รปภ.คนที่ประสบอุบัติเหตุ ว่าอาการเป็นยังไง พอจะประคับประคองตัวเองมาทำงานได้ไหม ซึ่งแน่นอนว่าคนที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุรถล้ม ไม่สามารถมาทำงานได้อยู่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้จัดการก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกเสียจากส่งผมที่เป็นรปภ.กะเย็นของวันนั้นไปเฝ้าแทน นี่ ก่อนจะถึงกะดึก พี่มีเรื่องอยากจะบอกเองสักหน่อย ผู้จัดการบอกกับผม สีหน้านั้นดูจริงจัง ผมพยักหน้ารับฟังอย่างตั้งใจ มีอะไรเหรอพี่ เรื่องที่พี่จะบอกเอง มันอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ แต่นี่เป็นการอยู่กะกลางคืนครั้งแรก เองต้องจำเรื่องนี้ไว้ให้ดี ได้ครับ คืองี้ เองก็นั่งเฝ้าอยู่ในป้อมตามปกตินั่นแหละ พอถึงเวลาก็ไปเดินตรวจความเรียบร้อยเหมือนกะอื่น แต่มันจะมีพิเศษขึ้นมาหน่อย ฟังให้ดีนะ พอถึงเวลาตี 3 เอ็งจะต้องดับไฟในป้อม แล้วลงไปนอนหมอบประมาณ15 นาที ฮะ ผมขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ พี่ว่าอะไรนะ ผู้จัดการจ้องตาผม ฟังให้ดีๆในคืนนี้ พอถึงเวลาตี 3เอ็งต้องดับไฟในป้อมยาม แล้วลงไปนอนหมอบอยู่ในป้อมเป็นเวลา15 นาที เข้าใจไหม ผมพยักหน้าแม้จะยังงงอยู่ก็ตาม เอ็งไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าจะทำไปเพื่ออะไร แต่เอ็งต้องทำตามที่พี่บอก ในระหว่าง15 นาทีนี้ เอ็งห้ามเงยหน้าขึ้นมาเด็ดขาด ต้องหมอบอยู่ในป้อมยาม เชื่อพี่ แล้วเอ็งจะไม่เป็นอะไร เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ผมรู้สึกขนลุกที่ต้นคอ นี่มันบ้าอะไรกันวะทำไมผมต้องทำแบบนั้นด้วย ผู้จัดการลุกขึ้น ยื่นมือมาแตะไหล่ผมเบาๆ เข้าใจแล้วนะ อย่าลืมทำตามที่พี่บอกล่ะ ว่าแล้วพี่ผู้จัดการก็เดินจากไป หลังจากนั้นผมก็เฝ้ายามในกะบ่ายต่อ เวลาค่อยๆล่วงผ่านไป จากบ่าย4 โมงไปจนถึงช่วง5 ทุ่ม ตลอดทั้งคืนผมแทบไม่มีสมาธิกับงานเลย บอกทางลูกค้าผิดๆถูกๆเพราะหัวมัวแต่คิดเรื่องสิ่งที่ต้องทำในคืนนี้อยู่ ทำไมเขาต้องให้เราทำแบบนั้นด้วยวะ มันดูเหมือนกับต้องหลบซ่อนจากอะไรบางอย่าง ทำไมล่ะ หลังจากเวลาตี 3มันมีอะไรกัน ทำไมต้องหลบเข้าไปแอบอยู่ในป้อมด้วย และเวลาก็ได้ล่วงผ่านไปจนถึงเที่ยงคืน ตอนนี้ห้างสรรพสินค้าของเราได้ปิดตัวลงแล้ว จากที่มีคนเดินอยู่พลุกพล่าน ตอนนี้เหลือผมเฝ้าอยู่คนเดียวบริเวณป้อมยามหน้าปากทางเข้า ผมเดินตรวจดูความเรียบร้อยเหมือนที่เคยทำในกะเช้าและกะบ่าย ห้างแห่งนี้จะมีพื้นที่สำคัญอยู่2 จุด ก็คือตัวห้างสรรพสินค้าที่เปิดให้คนมาเดินเลือกซื้อของ แล้วก็บริเวณโกดังเก็บสินค้าที่เข้าออกได้เฉพาะพนักงาน อันที่จริงไอ้โกดังเก็บสินค้าก็มีเรื่องประหลาดอยู่พอสมควร มันเป็นสถานที่เก็บของมีค่าแท้ๆ แต่ห้างของเราดันไม่จ้างรปภ.เข้าไปเฝ้าบริเวณนั้น มีแต่พวกแผนกพัสดุที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป ส่วนพนักงานแผนกอื่นเข้าไปได้แค่ส่วนหน้าของโกดัง ผมทำได้แค่เดินตรวจบริเวณรอบๆ ซึ่งก็ไม่ได้พบความผิดปกติอะไร พอเป็นแบบนั้น ผมก็เดินกลับไปนั่งเฝ้าอยู่ในป้อมยาม เวลาผ่านไปใกล้จะถึงตี 3สิ่งที่ผู้จัดการบอกผุดขึ้นมาอยู่ในหัว ฟังดีๆ ในคืนนี้พอถึงเวลาตี 3เอ็งต้องดับไฟในป้อมยาม แล้วลงไปหมอบอยู่ในป้อมเป็นเวลา15 นาที เข้าใจไหม นี่ผมต้องทำอะไรแบบนั้นจริงๆเหรอ ให้ดับไฟในป้อม แล้วลงไปนอนหมอบอยู่ด้านล่างเป็นเวลา15 นาที ทำไมผมรู้สึกว่า มันเหมือนกับการกลั่นแกล้งของรุ่นพี่ในงานรับน้อง ไม่แน่หรอกมันอาจจะมีกล้องหรืออะไรสักอย่างติดอยู่ในป้อมยามก็ได้ ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงฝีเท้ามุ่งเข้ามาจากด้านหลัง เมื่อหันกลับไปที่นั่น ก็พบว่ามีชายในชุดดำ2 คนพร้อมกับปืน1 กระบอกกำลังจ่อเข้ามา อย่าขยับ ถ้าไม่อยากตาย ไอ้โม่งถือปืนว่า ผมยกสองมือขึ้นเหนือหัวตัวสั่นพับๆอย่าทำอะไรผมนะครับผมยอมแล้ว ดีมาก มันหันไปพยักหน้าให้อีกคนไอ้โม่งคนนั้นเดินมาที่ผมปลดกระบองยามออกแล้วเอาเทปมารัดข้อมือทั้งสองข้าง ไอ้โม่งถือปืนเผยรอยยิ้ม <laughs> ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่หว่าไอ้ห้างนี่มันโง่ มีของให้ปล้นตั้งเยอะ ดันจ้างยามโง่ๆมาเฝ้าอยู่คนเดียว ว่าแล้วมันก็กดให้ผมลงไปนอนหมอบกับพื้น ตอนนั้นผมไม่กล้าขยับไม่รู้ว่าพวกมันจะทำอะไรบ้าง อะไรมันจะซวยขนาดนี้ พวกมันคงจะเป็นโจรที่จะเข้ามาปล้นสินค้าในโกดัง เฮ้อทำไมต้องมีโจรมาปล้นตอนนี้ด้วย ทว่าในระหว่างนั้นเองสายตาของผมเหลือบมองไปที่หน้าปัดนาฬิกาข้อมือขณะนี้เป็นเวลา 02:45 จริงด้วยสิผมเกือบลืมเรื่องนั้นไปเลย เฮ้ ผมร้องออกมา เดี๋ยวก่อน ไอ้สองโจรหยุดชะงักหันมองมาที่ผม มีอะไรวะ ก่อนจะไปไหน รบกวนปิดไฟในป้อมยามให้ผมหน่อยสิ ปิดไฟ มันสองคนขมวดคิ้วทำไมต้องปิดด้วย ผมเงียบไปชั่วขณะ จะบอกมันยังไงดีวะเนี่ย ว่าไง ทำไมกูต้องปิดไฟให้มึง คือ ผมหน้าซีดปากสั่นหัวใจเต้นตุบตับดูเหมือนพวกมันจะเค้นเอาคำตอบให้ได้ หรือว่า ไอ้โม่งหันไปคุยกัน หรือว่านี่จะเป็นการส่งสัญญาณวะ อาจจะมีใครบางคนดูกล้องอยู่พอมันเห็นว่าป้อมยามไฟดับ มันก็จะเรียกตำรวจเข้ามา แบบนี้นี่เอง ไอ้โม่งจ่อปืนเข้ามาที่ผม นี่มึงคิดจะเล่นตุกติกกับกูเหรอ แบบนี้เป่ากระบาลให้เป็นรูเลยดีไหม อย่า ผมร้องดังลั่นรู้สึกกลัวเข้าไปถึงไขกระดูกอย่าทำผมเลย ผมไม่ได้คิดแบบนั้น แล้วมึงจะให้กูปิดไฟทำไม เมื่อเป็นเช่นนั้นผมเหลือบมองนาฬิกาอีกรอบขณะนี้ เวลา 2:56 น.อีกไม่ถึง5 นาทีสิ่งที่ผู้จัดการเตือนไว้ก็จะเกิดขึ้นแล้ว ก็ได้ กูยอมเล่าให้มึงฟังก็ได้ ผมตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่การที่ผมเข้ามาทำงานกะดึกเป็นครั้งแรกไปจนถึงกฎแปลกๆที่ผู้จัดการบอกให้ปิดไฟในป้อมยามตอน ตี 3 แต่เมื่อได้ฟังแบบนั้นมันทั้งสองก็หันมองหน้ากันก่อนจะระเบิดหัวเราะออกมา โอ้ยมึงนี่มันโง่ มึงเชื่อเรื่องพวกนี้จริงๆเหรอ ผมไม่รู้ เขาบอกให้ผมทำผมก็ทำ ไอ้ขี้ขลาดเอ้ยสงสัยมึงจะฟังเรื่องแนวกฎแปลกๆมากเกินไป ทำไมวะถ้ามึงไม่ทำตามกฎ จะมีตัวประหลาดออกมาหักคอมึงถึงป้อมเหรอ ว่าแล้วมันก็หัวเราะอีกรอบ ตอนนั้นความรู้สึกกลัวของผมได้เหือดหายกลับกลายเป็นความอับอายสุดจะทนอีกทั้งเมื่อหันมองนาฬิกาขณะนี้ก็เลยมาถึงเวลา 3:03 น.แล้ว ผมยังไม่เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นสักอย่าง นี่ไงโง่มึงโดนหัวหน้ามึงหลอกแล้ว ลองนึกภาพตัวเองเข้าไปนอนขดอยู่ใต้ป้อมตั้ง15 นาทีสิวะรู้ถึงไหนเขาก็ฮาถึงนั่น พวกมันหัวเราะออกมาไม่ยอมหยุด ไอ้โม่งถือปืนส่ายหน้าเบาๆ กูจะบอกอะไรให้ไอ้ห้างเนี่ย มันไม่มีตัวประหลาดอะไรหรอก แต่มันมีสมบัติอยู่ในโกดังสินค้าเว้ย ว่าไงนะ สมบัติในโกดังสินค้า ใช่ มึงรู้ไว้ซะด้วยนะไอ้เจ้าของห้างคนนี้มันฟอกเงิน แล้วมันก็เก็บเงินสดเอาไว้ในโกดัง จะจริงเหรอ เออ คนนอกเขารู้กันทั้งนั้นแหละมีแต่ไอ้พวกพนักงานหน้าโง่ที่ไม่รู้ ทว่าในตอนนั้นเองก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ปรากฏว่ามีรถยนต์คันหนึ่งแล่นตรงเข้ามาด้านในเมื่อสองไอ้โม่งเห็นเช่นนั้น มันก็ชักปืนจ่อไปที่รถคันนั้น เฮ้ยใครวะ ลงมาจากรถนะ รถคันนั้นหยุดจอดคนข้างในเปิดประตูออกมาทั้งสองคนอยู่ในชุดสีดำที่หัวสวมไอ้โม่งอีกทั้งยังเล็งปากกระบอกปืนเข้ามา ตอนนั้นผมอ้าปากค้างนี่มันบ้าอะไรกันไอ้พวกนั้นก็เป็นโจรอีกพวกเหรอ มึงนั่นแหละหยุด วางปืนลงเดี๋ยวนี้ ไอ้สองคนที่มาใหม่กำลังจ่อปืนเข้ามาแต่เดี๋ยวก่อนนะผมรู้สึกคุ้นๆกับเสียงของมัน เฮ้ยนั่นผู้จัดการเหรอครับ หามึงจำกูได้ด้วยเหรอ โจรใหม่หันมองมาที่ผม เวรผู้จัดการจริงๆด้วยตอนนั้นผมรู้สึกอยากจะบ้าตายนี่มันบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วแน่ๆผมหันมองโจรอีกคนที่มาพร้อมกับผู้จัดการดูจากรูปร่างและท่าทางหากผมจำไม่ผิด นั่นพี่แจ็คหรือเปล่า เฮ้ยมึงจำกูได้ด้วยเหรอ ไอ้แจ็คก็คือยามรุ่นพี่ที่ควรจะเฝ้าวันนี้แต่มันอ้างว่าประสบอุบัติเหตุสรุปว่าเรื่องทุกอย่างเป็นแบบนี้นี่เองไอ้ผู้จัดการตั้งใจเอาเด็กใหม่อย่างผมเข้ามาเฝ้า แล้วพวกมันก็สร้างเรื่องแปลกๆขึ้นมาพอผมนอนหมอบอยู่ในป้อม จะได้เข้ามาจัดการง่ายๆผู้จัดการไหนของมึงวะไอ้โจรที่มาก่อนว่า กูบอกไว้เลยนะกูไม่สนหรอกว่าพวกมึงเป็นใครแต่กูเข้ามาที่นี่ก่อนเพราะฉะนั้นของในโกดังต้องเป็นของกู ไม่เว้ย ผู้จัดการเล็งปืนเข้ามา กูเล็งที่นี่ไว้เป็นปีแล้วไม่มีวันไหนเหมาะกับการลงมือเท่ากับวันนี้ แล้วพวกกูก็ทำลายภาพในกล้องวงจรปิดได้ด้วย โจรกระจอกแบบพวกมึงอะ หลบไปเถอะ กูไม่หลบพวกกูสองคนไม่สนภาพในกล้องอยู่แล้วพอกูปล้นเสร็จกูก็หนีออกนอกประเทศ พวกมึงสองตัวคงจะเป็นคนในสินะ แบบนี้นี่เองไอ้พวกเลี้ยงไม่เชื่อง ทั้งสองฝ่ายจ่อปืนกันไปมาดูเหมือนไกปืนกำลังจะลั่นในเร็วๆนี้ ตอนนั้นผมรีบคลานออกมาจากป้อม หากไม่รีบหนีตอนนี้ผมตายแน่ๆมึงจะวางปืนไหมไม่งั้นกูจะยิงแล้วนะผู้จัดการยื่นคำขาด แต่ไอ้โม่งก็ไม่ยอมก็เอาซิ เสียงปืนดังขึ้นทั้งสองฝ่ายสาดกระสุนสวนกันไปมามีบินเฉียวศีรษะของผมไปหลายนัดผมได้แต่ร้องไห้น้ำตาไหลอาบตะเกียกตะกายหนีสุดกำลัง หากคืนนี้มีชีวิตรอดกลับไปได้ผมสาบานว่าจะยื่นใบลาออกจากการเป็นยามของที่นี่